ตำรวจคุมตัวสามผู้ต้องหาคดีหมิ่นเบื้องสูงนะครับมาขออำนาจศาลทหารฝากขังผลัดแรกก่อนที่จะมีการนำตัวไปควบคุมที่ค่ายทหารครับ พลตำรวจโทศิวรารังสิพรามณกุลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกำลังตำรวจคอมมานโดควบคุมตัวพันตำรวจตรีปรากรมวารุณประภาสารวัตรกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท นายสุริยันสุจริตพลวงศ์หรือหมอหยองหมอดูชื่อดัง และนายจิรวงศ์วัฒนเทวาสินเลขาของนายสุริยัน ผู้ต้องหาตามหมายจับข้อกล่าวหาหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนพันตำรวจตรีปรากรมถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมในข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครอง มีใช้ซึ่งวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาต และตั้งวิทยุคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาต ปลอมเอกสารราชการและใช้เอกสารปลอม โดยศาลอนุญาตให้ฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปคุมตัวไว้ที่เรือนจำชั่วคราวแขวงถนนนครชัยศรีมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ขณะที่พลตำรวจโทศรีวรานะครับเปิดเผยว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคนให้การรับสารภาพ และให้การพาดพิงถึงตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแปดนายที่ถูกสั่งให้มาช่วยราชการก่อนหน้านี้ และจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้ต้องหากระทำความผิดมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองเดือน และยังมีความผิดมากกว่าหนึ่งกรรม โดยเชื่อว่ายังมีผู้ร่วมขบวนการอีกและขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานว่ามีความเชื่อมโยงถึงบุคคลใดบ้างก่อนที่จะมีการดำเนินคดีและออกหมายจับเพิ่มเติมครับ